สวัสดีครับอดิศักดิ์ออนทัวร์ DIY ง่ายๆ สไตล์บ้านๆครับ วันนี้ผมจะมาทำหัวสปริงเกอร์หรือว่าหัวพ่นน้ำนะครับ จากฝาขวดน้ำอัดลมนะครับ ราคา1 บาทนะครับ ราคาประหยัดนะครับ วิธีทำเป็นยังไงไปดูกันครับ ขั้นตอนแรกเราก็ใช้ หัวน้ำอัดลมนะครับตัดเฉพาะคอนะครับ คอของขวดน้ำอัดลมนะครับ ใช้กรรไกรตกแต่ง ให้เรียบเนี่ยนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้ สว่านหรือว่าหัวแรงนะครับ ท่านใดที่มีหัวแรงก็ใช้หัวแรงนะครับ เจาะนะครับ เจาะฝาตรงกลางเลยนะครับ เราจะคว้านให้รูใหญ่นะครับ รูใหญ่กว่า น็อตที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ลองน็อต เอามาสวมดูครับ ให้หลวมๆนะครับ ลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ คอของขวด นะครับ เราจะมาแบ่งครึ่งกลางนะครับ ใช้กรรไกรตัดกลางเลยครับ แบ่งครึ่งให้เป็น2ชิ้นนะครับ คอขวดหนึ่งแล้วก็ใช้ ได้2อันนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้หัวแรงนะครับ เจาะกลางเลยนะครับ เราจะเจาะให้รูเล็กกว่า หัวตะปูเกลียวของเรานะครับ เพื่อตะปูเกลียวจะได้ขันแน่นๆนะครับ ลักษณะนี้ครับ ใช้มือบีบนะครับ พับตรงกลางเลยครับ เพื่อเราจะ ยัดเข้าไปในคอขวดของเรานะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ลักษณะนี้เลยครับ ใช้ก้นขวดนะครับ เราจะใช้เฉพาะขวดนะครับ ก้นขวดเราจะมาตัดเป็นวงกลมนะครับ พอได้ลักษณะนี้แล้วเราก็ใช้ หัวแรงนะครับ เจาะไปตรงกลางเลยครับ เจาะเรา ก็เพื่อจะใช้ใส่น็อตนะครับ น็อตตะปูเกลียวนะครับ ใช้ตะปูเกลียวนะครับ ขัน ให้สุดเลยครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ และนำมาประกอบกันเลยครับ เรียบร้อยครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ นับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็ใช้ท่อ PVC นะครับ ท่อสีหนที่เราเตรียมไว้นะครับ ทากาวหรือว่าจะดัน เข้าไปให้แน่นก็พอดีเลยนะครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูกันนะครับ โอ้ใช้ได้ดีเลยครับ ก็รดน้ำต้นไม้หน้าบ้านหรือว่าผักสวนครัวนะครับ ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยครับ นะครับ สามารถเปลี่ยนหัวได้ตามใจชอบนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ